สบายมาก สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำเล็กๆสำหรับการละลายของหิมะนะครับ เราพาไปดูบรรยากาศกัน วันนี้อากาศดีนะครับ คือบรรยากาศของแอ่งเก็บน้ำก็จะมีศาลาเล็กๆ ให้พักผ่อนแล้วก็มีเก้าอี้ให้ทานอาหารกันนะครับ โอเค แล้วก็นี่ก็จะเป็นร้านอาหาร ก็จะมีคนมาปิกนิกนะครับ หรือมาทำบาร์บีคิว อ่า กัน นี่คือบริเวณโดยรอบของบรรยากาศวันนี้ โอเคครับ แล้ววันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ